เชือกอันนี้เฟรมอันนี้ หลักอานอันนี้เชือกอันนี้สลิงอันนี้เสาอันนี้อะไรจะพัง
แต่ว่าไอ้นั่นอะ ไอ้
แต่มันรู้เลยใช่ว่าถ้าคนแบบวิ่งคาเฟ่เพราะว่าทำสี
ครับ มีแรงไหมซัดเลย
พี่ก็เลยแบบไม่รู้จะตอบยังไง
กลางก็เกรงใจตู้กระจกเลย
มันที่คือเขา
เรียบร้อยหลุดไปแล้วหนึ่ง
ยอด
ลูกค้าเหรอ
ดูแบบ นี่อ๋อ
นี่
อันรู้ก็โยกได้แล้วนี่ มันเคลื่อนแล้วนั่นน่ะ หรือว่า
เฮ้ยเหมือนเคลื่อนนะครับ
คาร์บอน คาร์บอนมันไปแล้วนะ
เคลื่อนเคลื่อน เรียบร้อย
เตรียมเชือกมาให้หน่อย เชือก หนาๆ
ไปหาเด็กเกิดอยู่ไหน
ก็เดี๋ยวเอาเฟรมมา พิกิตของพิกิตอะข้างบนอันนี้พอดีป่ะเนี่ย ตัวไหนเนี่ย เอาตัวไหน
ตัวใหญ่มันเบอร์8
ตัวใหญ่ทำให้พื้นที่หน้าจับมันน้อยเปล่า
มันสองน้อย
มันจะแตกเปล่า
ก็ได้แล้วเบอร์6
ทำให้มันไม่แข็งแรงนะนี่เล็กไปวะนี่เบอร์อะไร นี่มันเบอร์อะไรเบอร์
โอ้ยจับตีไป
ต้องสั้นลง
อันสั้นกว่านี้มีไหมเอาอันสั้นไหม น่าจะใช่รอ
ได้อยู่พี่ เนี่ยเหรอเนี่ยสั้นสุดแล้ว
ต่อ
อ๋อประเด็นคือถ้าเดินหน้าไม่มีกล้องถอยหลังเลย เชือกอันนี้เฟรมอันนี้ หลักอานอันนี้เชือกอันนี้สลิงอันนี้เสาอันนี้อะไรจะพังแล้วก็น้ำยาด้วย
ค้อน
เดินหน้ารถหน่อยนึง
ค้อนกับWD-40
เดิน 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 เดินหน้าอยู่กับที่ เอาไงดีจะตอนนี้ให้หมด เดินหน้าไปหน่อยนึง พอ พอ
โอ้
ขาดไปหนึ่งขนาดไอ้นี่ขาดอ่ะดูคิดดู
ไม่เป็นไรเราเหลือสีดำต่อ
ปล่อยมา พอ
มึงจะเกี่ยวอีกเหรอ
ไป ช้าๆ พอ
พอ
พี่กิตเอาโฟมไหมมีโฟมมานอนที่พื้นไหมมันจะร่วง กว้างๆนะ กว้างๆนะพี่กิต แบบปิดอย่างเงี้ยแอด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 อย่างเงี้ย ก็ขอ พอ ไม่ได้เดี๋ยวมันฉีกเดี๋ยวมันฉีก
ไม่นั่นเดี๋ยวมันจะแตก จะแตก
สนุกไหมสนุกไหม
เจาะออกมันไม่ง่ายกว่าเหรอครับเจาะทิ้งหลักอานไปเลยครับแบบว่าเจาะค่อยๆไล่ไป
คว้านเลยเหรอ
คว้านไปเลยครับ
น่าจะไม่ออกนะ แล้วอะไรจะใหญ่ขนาดนี้แต่คือรีดขนาดเราได้แต่เดี๋ยวพี่จะทำให้มันพังไปข้างนึงลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
อ๋อครับ
แต่สุดท้ายรีดขนาดลงอ่ะผ่าใช่ป่ะตัดเอาเลยแล้วก็ผ่าลงแล้วก็รีดขนาดเราได้แต่นั่นคือวิธีสุดท้ายไง ที่มันจะอยู่ พี่เห็นชัวร์ป่ะ
ชัวร์
ปล่อยเลยพี่
ไม่ชัวร์มันก็จะรูด
ค่อย ค่อยไปเลย ค่อยไปเลย ไป
มันจะไม่ชัวร์ตอนรื้อออกนี่แหละ
เอาเก้าอี้มาวางตรงนี้หน่อย ไม่ใช่ข้างใน ไม่ตรงนั้นนะ เอาไปสักตัวเอาไปได้หมดเลยจะโหดสุดอยากจะรู้
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวสลิงดีดเข้ารถท้ายรถพี่แมนนะ
ไม่น่าขนาดนั้นไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยตรงนี้ป่ะหรือยังไงเอาต่อเลย
คาร์บอนมันจะลั่น
ไม่ใช่ตรงเนี้ยจะขาดไหม
ไม่ครับ
ไม่
อ่ะโอเค
ตัวเนี้ยคาร์บอนมันลั่นแล้ว
ไม่เป็นไรลั่นก็ลั่น
จะไม่จะเออมันเราผมกลัวมันจะตุ้ยเข้าไง
ไปเลย
ขีดออกมา ต่อเท่าไหร่ครับ2,000